ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับช่องอธิภัทร นนทะภาเช่นเคยนะครับวันนี้ช่วงพากินพาเที่ยว นะครับจะพาท่านผู้ชมมาที่ปตท.คลองน้ำไหลนะครับจะพามา ทานมาดื่มชานมไต้หวันนะครับ นาริชาชานมไต้หวันนะครับอีกหนึ่งสาขา ของนาริชานะครับมาดูที่ร้านนะครับ บรรยากาศร้านก็อยู่ ภายในบริเวณปั๊มปตท.นะครับวันนี้ มาพบกับแม่ค้าคนสวย ครับสวัสดีครับสั่ง ชานมหนึ่งแก้ว
ใส่ไข่มุกด้วยใช่ไหมคะ
ครับชานมไต้หวันนะครับชานมไข่มุก เดี๋ยวขอดูวิธีชงหน่อยทำ
เสร็จไปแล้ว
อ๋อนะโอเคโอเค
ก็ที่ ไม่เป็นไร
แล้วก็จะเป็น มีชานมไต้หวันราคาเท่าไหร่ครับแก้วนึง
ถ้าไม่ใส่ไข่มุก20ค่ะถ้าใส่ไข่มุก25
อ๋อราคาก็ไม่แพงเนาะ นอกจากไข่มุกแล้วมีอะไรใส่ให้อีกครับ
มีบุกน้ำผึ้งมีมูสออทิก้าแล้วก็มีฟรุตสลัด
อ๋อโอเคโอเค ก็เป็นบรรยากาศ นะครับ ข้างๆร้านก็จะมีร้าน สวยแล้วก็อีกหนึ่งร้านนะครับเนี่ยหนึ่งร้านก็จะเป็นติมมะพร้าวอ่อนนี่ก็มาชิมแล้วนะครับติมมะพร้าวอ่อนก็ อร่อยนะครับนี่ก็อีกหนึ่งสาขานะครับอยู่ภายในปั๊มปตท.เรานะครับ จะมีบลูเบอร์รี่ น้ำสตรอเบอรี่ อ๋อเนี่ยเจ้าของร้านมาพอดีเลย เดี๋ยวไปรีวิวร้านติมมะพร้าวอ่อนต่อ จะมีกาแฟนะครับมีชาไทยชาเขียว มีช็อกโกแลต มีโซดา มีนม มีชาเนี่ย อันนี้หนึ่งแก้วเนาะ
ใช่
ให้ฝากร้านหน่อยอยู่ตรงไหนร้านอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงปตท
ปั๊มปตท.คลองไหลเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิด8 โมงปิด5 โมง
เปิด8 โมงปิด5 โมงเปิดทุกวันไหม
เปิดทุกวัน
ทุกวันนะครับก็มีราคาก็ไม่แพงอร่อยด้วยเนาะ โอเคครับก็อย่าลืมนะครับท่านที่แวะผ่านไปผ่านมานะครับ มาท่องเที่ยวน้ำตกคลองลานมาคลองน้ำไหลเราก็มาแวะ นะครับดื่มชาเย็นๆนะครับกับชานมไต้หวันนะครับร้าน นาริชาชานมไต้หวันสาขาคลองน้ำไหลครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพอดีผ่านมาพอดีก็เลยแวะ มาดื่มมาทานข้าวแล้วก็แวะมาดื่มน้ำชา ชานมไต้หวันนะใส่ไข่มุกนะครับก็เป็นร้านประจำนะครับ ทุกท่านแวะผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้แม่ค้าสวยๆเนาะ <laughs> โอเคเปิดนานยังนะร้านเนี้ยตรงนี้
เปิดตรงนี้สาขานี้คือเขาเพิ่งเปิดอะค่ะแต่จะมีสาขาตรงหน้าร้านสมชาย
สาขาเนี้ย อ๋อก็อยู่ตรงใกล้ๆโรงเรียนเนาะ
ใช่ค่ะ
สาขานี้ก็เปิดยังไม่นานแต่ลูกค้าเป็นไงวันๆหนึ่งก็โอเค
พอได้
พอได้อยู่เนาะ
เรื่อย
ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะกว่านี้นะ
ๆใช่
เพราะว่าคนมาเที่ยวน้ำตกคลองลานเนาะ
อันนี้ก็จะได้ช่วงบ่ายๆลงเลิกโรง เรียนนักเรียนก็จะแวะมาค่ะ
อ๋อโอเคครับอย่าลืมฝากช่องอธิภัทร นนทะภาฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไป EP ต่อไปนะครับว่าจะพาท่านผู้ชมนะครับไปที่ไหนไปกินไปเที่ยวหรือจะพาไปทำกิจกรรมอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องอธิภัทร นนทะภาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ